สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกนะคะ วันนี้เราจะมาลงลึกในรายละเอียดของหลักสูตรอนุปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการปกครองท้องถิ่น ของวิทยาลัยชุมชนบุรีรัมย์กันค่ะ เป็นฉบับปรับปรุงล่าสุดเลยปี 66
ครับ สวัสดีครับ ตัวหลักสูตรรบสท้องถิ่นของวชชบุรีรัมย์ตัวใหม่นี่เอง
ใช่ค่ะ ภารกิจวันนี้ของเราก็คือจะมาดูกันว่าหัวใจหลักๆ ของหลักสูตรนี้คืออะไรทำไมต้องปรับปรุง แล้วมันมีเป้าหมายอะไรลึกๆ หรือเปล่าที่สำคัญต่อทั้งตัวนักศึกษาเอง แล้วก็ชุมชนบุรีรัมย์ด้วยค่ะ เราจะใช้เอกสารภาพรวมของหลักสูตรนี่แหละค่ะ เป็นแนวทาง
ครับผม
เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลย พอดูคร่าวๆนะคะเหมือนว่านี่ไม่ใช่แค่การปรับปรุงหลักสูตรธรรมดาธรรมดาทั่วไปนะคะ
ใช่เลยครับ ไม่ใช่เลย
แต่มันดูเหมือนจะผูกโยงกับเรื่องใหญ่ระดับประเทศเลยทีเดียว
ถูกต้องครับจุดนี้น่าสนใจมาก คือมันมีความเชื่อมโยงโดยตรงเลยนะครับ กับยุทธศาสตร์ชาติ หลักสูตรเนี่ยเขาออกแบบมาชัดเจนเลยว่าต้องตอบสนองทั้งแผนยุทธศาสตร์พัฒนากำลังคน 20 ปี แล้วก็แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ 13 ด้วย
โห
ครับ มันเหมือนเป็นสัญญาณชัดๆ เลยว่าเขาต้องการพัฒนากำลังคนระดับท้องถิ่น ให้มันไปในทิศทางเดียวกับประเทศในระยะยาวนะครับ
โห ฟังดูยิ่งใหญ่เหมือนกันนะคะ การเอาหลักสูตรระดับอนุปริญญามาผูกกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีนี้แสดงว่าเขามองว่าวิทยาลัยชุมชนนี่เป็นกลไกสำคัญเลยใช่ไหมคะ ในการขับเคลื่อนจากฐานราก
ใช่ครับ มองแบบนั้นเลย
แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การเชื่อมโยงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้มั่นใจได้ยังไงคะว่าบัณฑิตที่จบออกไปเขาจะมีคุณภาพจริง ๆ พร้อมทำงานได้อย่างที่ยุทธศาสตร์ชาติคาดหวังไว้
อันนี้เป็นประเด็นสำคัญเลยครับ ทีนี้เขาก็เลยนำแนวคิดเรื่องการจัดการศึกษาที่มุ่งผลลัพธ์ หรือที่เรียกกันว่า outcome based education นะครับ OBE เข้ามาใช้
อ๋อ OBE
ครับผม แทนที่จะเน้นแค่ว่าในห้องเรียนสอนเนื้อหาอะไรไปบ้าง OBE จะเปลี่ยนไปเน้นว่าพอเรียนจบแล้วเนี่ยผู้เรียนทำอะไรได้บ้าง
อืม
ต้องเป็นรูปธรรมด้วยนะครับ เป็นทักษะ เป็นความสามารถที่ตลาดแรงงานหรือว่าชุมชนต้องการจริง ๆ ไม่ใช่แค่รู้ตามตำราอย่างเดียว และที่สำคัญคือ ต้องสอดคล้องกับเกณฑ์มาตรฐานหลักสูตรระดับอนุปริญญาปี 65 ตัวล่าสุดด้วยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าเปลี่ยนมุมมองเลย จากเดิมที่อาจจะวัดว่าเรียนรู้อะไรมา ไปเป็นทำอะไรเป็น เน้นผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริงๆ
ใช่ครับ
เหมือนกับว่าต้องตอบได้เลยว่าบัณฑิตคนนี้จบไปแล้วจะบริหารจัดการโครงการเล็กๆ ในชุมชนได้ไหม หรือว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่เจอได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ แบบนั้นเลย หัวใจคือสมรรถนะที่เอาไปใช้งานได้จริง ทีนี้ถ้าถามต่อว่าแล้วทักษะที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรบ้าง หลักสูตรเขาก็ระบุชัดนะครับ ว่าเน้นพวกทักษะแห่งศตวรรษที่ 21
คำนี้ได้ยินบ่อยจังเลยค่ะ ทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ในบริบทของการปกครองท้องถิ่นที่บุรีรัมย์นี่หน้าตามันจะเป็นยังไงเหรอคะ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นอีกนิดได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ คือมันไม่ใช่แค่รู้ทฤษฎีการบริหารจัดการอย่างเดียวแล้ว
ค่ะ
แต่ต้องสามารถบูรณาการความรู้จากศาสตร์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องมาใช้แก้ปัญหาจริง ๆ ในท้องถิ่นได้ ต้องรู้จักประยุกต์ใช้เทคโนโลยี ใช้พวกนวัตกรรมใหม่ๆ
อืม
เช่น อาจจะต้องใช้ข้อมูลหรือ Data มาช่วยวางแผนพัฒนาชุมชน หรือใช้เครื่องมือดิจิทัลต่าง ๆ ในการสื่อสารกับชาวบ้าน หรือทำงานร่วมกับกลุ่มต่าง ๆ ในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ
รวมไปถึงทักษะการคิดวิเคราะห์ การแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนขึ้นด้วยครับ เป้าหมายจริง ๆ คือสร้างคนที่แบบว่าพร้อมรับมือแล้วก็ปรับตัวกับโลกที่มันเปลี่ยนเร็วมากๆได้นะครับ
ฟังดูเหมือนเป็นการยกระดับบุคลากรท้องถิ่นแบบจริงจังเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ผลิตเจ้าหน้าที่แบบเดิมๆ แต่เป็นการสร้างนักพัฒนาชุมชนยุคใหม่จริง
ใช่ครับ ใช่
ๆ แล้วทั้งหมดนี้มันก็ดูเหมือนจะวนกลับไปที่เป้าหมายหลักจริง ๆ ก็คือการพัฒนาตัวชุมชนท้องถิ่นเอง
แม่นยำมากครับ วัตถุประสงค์สูงสุดหรือเป้าหมายปลายทางของหลักสูตรนี้เลยก็คือ การสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพเพื่อชุมชนและท้องถิ่นโดยตรงเลยครับ
อ๋อ
คือเขาคาดหวังว่าคนเหล่านี้จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนให้มันยั่งยืน สอดคล้องกับเป้าหมายใหญ่ของประเทศ เป็นการสร้างขีดความสามารถจากข้างในชุมชนเองเลยครับ
ในเอกสารภาพรวมที่ดูมา เขาก็ให้รายละเอียดโครงสร้างหลักสูตรไว้ครบเหมือนกันนะคะ ทั้งปรัชญา วัตถุประสงค์ แล้วก็มีผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวังหรือ ELOs
ครับ Expected Learning Outcomes
ใช่ค่ะ แล้วก็โครงสร้างรายวิชา วิธีจัดการเรียนการสอน เกณฑ์การรับเข้าศึกษา การวัดผลประเมินผล ไปจนถึงระบบการประกันคุณภาพ โหดูละเอียดมากเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ ความละเอียดของโครงสร้างทั้งหมดที่ระบุมาเนี่ยมันชี้ให้เห็นเลยว่าหลักสูตรนี้ผ่านการคิดการออกแบบมาอย่างรอบคอบมาก มีการวางแผนเพื่อให้มั่นใจได้จริง ๆ ว่าจะมีคุณภาพ แล้วก็สอดคล้องกับบริบทปัจจุบัน แล้วก็ความต้องการของท้องถิ่นจริง ๆ ครับ
ถ้าให้สรุปเป็นภาพรวมสั้นๆ เลยนะคะ หลักสูตรอนุปริญญารปศการปกครองท้องถิ่น ฉบับปรับปรุง 66 ของวชบุรีรัมย์ตัวนี้ ก็คือเป็นหลักสูตรที่พยายามจะทันสมัย ตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ชาติ แล้วก็เน้นมากๆ เรื่องการสร้างบัณฑิตที่มีทักษะปฏิบัติจริง
ครับผม
สามารถลงไปทำงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นได้เลยหลังเรียนจบ
ถูกต้องครับ สรุปได้ดีเลยครับ แล้วถ้าเรามองในภาพที่กว้างขึ้นไปอีกนิดหนึ่งอะนะครับ จะเห็นเลยว่ามันเป็นเทรนด์ที่ชัดเจนเหมือนกันนะ ที่ภาคการศึกษาโดยรวมเนี่ยกำลังพยายามปรับตัวครั้งใหญ่เลย
ค่ะ
เพื่อให้มันสอดรับกับความต้องการของประเทศมากขึ้น และก็หันมาให้ความสำคัญกับผลลัพธ์ที่มันเป็นรูปธรรม จับต้องได้จริง ๆ ทั้งต่อตัวผู้เรียนเอง และก็ต่อสังคมโดยรวมด้วยครับ
น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะจบการเจาะลึกกันในวันนี้ มีประเด็นที่น่าจะทิ้งท้ายให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ คือในขณะที่หลักสูตรนี้มันอิงอยู่กับกรอบยุทธศาสตร์ระดับชาติก็จริง แต่ว่าบริบทเฉพาะตัวของจังหวัดบุรีรัมย์เองล่ะคะ
อืม ครับ
ทั้งเรื่องวัฒนธรรม ปัญหาเศรษฐกิจสังคม หรือว่าโอกาสอะไรต่างๆ ในพื้นที่ มันจะเข้ามามีอิทธิพล ต่อการนำหลักสูตรนี้ไปปรับใช้จริง ๆ ที่วิทยาลัยชุมชนได้ยังไงบ้าง
น่าคิดครับ
ความท้าทายหรือว่าโอกาสในการที่จะทำให้หลักสูตรนี้มันมีชีวิตหรือหายใจได้ในบริบทของบุรีรัมย์จริง ๆ เนี่ย มันจะเป็นยังไงต่อ อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่น่าติดตามกันต่อค่ะ
วิทยาลัยชุมชน สร้างคนให้มีคุณค่า ร่วมพัฒนากายวาจาจิตใจพร้อมกัน ให้ผู้คนมีสุขล้นดังใจที่ฝัน พวกเราพร้อมกันมาร่วมสร้างสรรค์ชุมชน